เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NutserX นะครับ กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ทางตัวเกมนะครับ ได้ทำการอัปเดตใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ ก็คือวันที่ สิบหก เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีอาชีพใหม่เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรับในส่วนของใบเปลี่ยนอาชีพฟรีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรบ้างแบบคร่าวๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพใหม่ครั้งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับอยากเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใครอยากเติมเกม Ragnarok Origin นะครับ มีโปรโมชั่นให้เลือกตามนี้เลยนะฮะ ก็บอกได้เลยว่าถูกมากๆนะครับ ถูกกว่าการเติมเองแน่นอนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ วันนี้นะ หลังจากที่รู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ รู้สึกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับที่เข้าเกมมาใหม่นะ เมื่อทำการเปิดหน้าจอมานะครับ ในส่วนของภารกิจ Cat นะครับ หรือว่าภารกิจแมวนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นปรากฏข้างล่างตรงนี้แล้วนะครับ ดูลูกศรของผมนะ ตรงนี้แล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะปรับ ยู ไอ บางส่วนนะครับ แล้วก็กิจกรรม Festival Event นะครับ ตอนนี้นะครับหลายๆกิจกรรมได้หายออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ Bard and Dance นะครับ มาแล้วนะ ก็เราสามารถทำการเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถรับของรางวัลได้เหมือนในส่วนของอาชีพนี้เลยนะครับ ก็คืออาชีพ Alchemist นั่นเองนะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพ Alchemist นะครับ ก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าวันสุดท้ายนะครับที่จะได้รับของรางวัลนะครับ มันอยู่ที่วันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับจะอยู่ถึงวันที่ สิบหก เดือน เก้า นั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมมาเปลี่ยนอาชีพเพื่อรับของฟรีกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้นะครับทางตัวเกมนะครับได้ทำการแจกนี่เลยนะครับใบเปลี่ยนอาชีพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของอาชีพ Alchemist นะครับที่ผมได้แลกเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับผมเพิ่งไปรับโค้ดมานั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับโค้ดรางวัลนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะไปรับโค้ดเพื่อแลกใบเปลี่ยนอาชีพอีกใบหนึ่งได้นั่นเองนะครับ ผมก็รับเลยแล้วกันนะครับอ่ะตรงนี้ก็ได้มาอีกหนึ่งใบแล้วนะครับ สรุปแล้วนะ ผมก็จะมีใบเปลี่ยนอาชีพทั้งหมด สอง ใบนั่นเองนะครับ หลังจากที่ผมไปรับมาแล้วใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการรับใบเปลี่ยนอาชีพฟรีกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากเปลี่ยนอาชีพเนาะจริงๆแล้วก็ต้องเปลี่ยนทุกคนแหละเพราะว่าถึงเราจะไม่ได้เล่นอาชีพนั้นก็ตามนะครับเราสามารถ move กับอาชีพเดิมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลย อย่างแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่ Discord Ragnarok Origin Server Global นะครับนี่เลยคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับเพื่อนๆนะครับจะสังเกตได้ว่าจะมีห้องมากมายหลายหลากเลยใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่นี่เลยนะครับกิจกรรมนี่เลยนะครับพอกดเสร็จปุ๊บจะมีหน้าจอเด้งขึ้นมานะครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายให้เราดูกันนะครับ ให้เรานะครับเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ จะเป็นนี่เลยนะครับ Join Discord to Recovery มารับใบเปลี่ยนอาชีพฟรีได้นะครับ แล้วก็ทำการกดตรงนี้ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมีนี่เลยนะครับ เป็น ไอคอนสัญลักษณ์โค้ดนะครับเมื่อเรากดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะฮะจะมีในส่วนของบอทนะครับยืนยันโค้ดมาให้เรานะครับแล้วก็ให้เรานะใส่โค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับก็เข้ามาสู่ตัวเกมใช่ไหมครับให้เรากดไปที่ Reward นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Random Gift นะครับแล้วก็กรอกโค้ดได้เลยนะครับหลังจากที่เราได้รับโค้ดจาก Discord ตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับโค้ดก็จะเด้งเข้าสู่หน้าจดหมายแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มาทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าเปลี่ยนอาชีพจะเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวผมก็ไปแนะนำให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับขั้นตอนการเปลี่ยนอาชีพก็น่าจะยุ่งยากนิดนึงนะครับเดี๋ยวขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดเนี่ยมันก็ต้องไปดูในเกมเอานะครับอ่ะให้เรากดมาที่ตัวละคร เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้ามาดูที่เงื่อนไขนะครับว่าเรามีอะไรที่จะต้องถอดหรือว่าจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับผมก็ต้องถอดทั้งหมดของตัวละครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูนนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเฟืองนะครับหรือว่าจะเป็นพวกอาวุธอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็ต้องถอดทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็ผมยังไม่ได้ถอดนะครับก็มาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลตรงนี้มากมายเลยนะครับบอกได้เลยว่าดีต่อสายฟรีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะเพื่อนๆก่อนเปลี่ยนอาชีพนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแคปนะครับในส่วนของพวก skill นะครับตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆทำการถอดอาวุธเนี่ยอาจจะจำไม่ได้นะครับว่าเราใส่ rune อะไรไปบ้างนะครับหรือว่าในส่วนของรูปแบบ skill นะครับว่าเราอัพอะไรไปบ้างนะครับเราสามารถแคปหน้าจอไว้ก่อนได้นะครับการ ซี พี ลดนะครับหรือว่าเราตั้งค่าอะไรผิดไปนะครับหรือว่าเราทำอะไรผิดไปทำให้ ซี พี เราลดได้นะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะแคปรูปเบื้องต้นไว้ได้นะครับก็คือหนึ่งเลยนะครับเฟืองนะครับเราสามารถแคปได้ว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับสองเลยนะครับก็คือ skill นะครับว่าเราอัพอะไรไปบ้างนะครับแต่ละประเภทนะครับอย่างเช่นฟาร์ม Meteor พี วี พี นะครับเราสามารถที่จะแคปไว้ก่อนได้นะครับกันเราจำไม่ได้นั่นเองนะฮะก็ไม่มีอะไรที่จะหาได้ดีเท่านี้แล้วนะครับเพราะว่ามันแจกฟรีเนาะนะครับเราก็มาทำทำไปนะครับไม่ชอบก็เปลี่ยนอาชีพคืนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพฟรีนะครับก็อย่าลืมมาทำกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับถ้าเกิดมีโอกาสได้หา ไอ ดี นะครับตัวละคร Bard Dance นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะดีแค่ไหนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ NutserX นะครับต้องลาไปก่อนนะครับก็อยากจะบอกว่าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะฮะสวัสดีสวัสดีไว้เจอกันบ๊ายบาย